นะครับ อ๋ออยู่นี่หลังนี้เหรอ โอ้อยู่กี่คนแล้วครับเนี่ย
อยู่นำกัน ก็3-4คนจ้ะทั้งที่ไปเฮ็ดงาน
โอ้ เหรอ เอา
หลานน้อย
เหรอ อ้าวโหไม่ได้มาอีก เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราของก่อนแป๊บนึง ทางนี้ครับ
อย่างให้ลานแก
ผู้หญิง
ตามถ้าไม่พูดแล้วพูดเล่นกัน
นะครับ
บักนาวบักฮุงบักอื้อมาแล้ว
<laughs>
อันนี้นะคะ อันนี้เงาะทองผาภูมิหวานร่อนกรอบอร่อยจ้ะ
เอาขนมอะไร
อันนี้เราไม่ได้มาขายเรามาแจกค่ะ
เอาหนมนั่นแหละ <coughs>
อันนี้มันนะจ๊ะ
อันนี้ไว้ให้โยมเขาก็ได้
แล้วก็อัน
เอาโยมไปให้เอาโยมให้เขาทาน
ครับ
นั่นขนม ครบยังครบน้องเครื่องครัวนะนี่เครื่องครัวนะขนมโอเคไข่ข้าวมาม่าข้าว
ครบแล้วจ้ะ
โอเคครบครับ ครบโอเคครับผม ครับส่วนนะครับครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ไป
มีร่างต่อไปอันนี้
ไหนเข้าไหนอ่ะ
ห้องไหนคะผู้ใหญ่
หลังไหนหลังไหนต่อ ต้องไปนู้นไปนู้น
โอ้ อ๋อต้องเดินทางโน้น <laughs> ไปครับไปหลังต่อไปเลย <coughs> นี่เราก็ได้มาแจกกับคน ยากจนนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ ในอำเภอแก้งคร้อนะครับจังหวัดชัยภูมิ เราได้มาแจก กับคน ยากจนนะครับ
สามหลัง
เหรอ นี่กี่หลังแล้ว
เหลืออีกสามหลัง ผู้ใหญ่นี้เราได้กี่หลังแล้วล่ะคะ ผู้ใหญ่ ได้นี่เราได้ทั้งหมดกี่หลังเนี่ย
ครับ ตอนนี้เราก็ <coughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันหลังต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนต่อนะครับก็ขอเจริญพรนะครับ
เอาจะหัวล้อรูป